ยอดกระถิน เก็บมาจากบ่อปลา อ่อนๆ ของสดๆ ทั้งนั้นครับ
เรียบร้อยครับผม ส้มตำหัวหอยครับ พร้อมเสิร์ฟ จะมีส้มหมูปิ้งสองอัน แล้วก็ผักนิดหน่อยครับผม โรยด้วยเม็ดกระถิน มาแซบๆ นำกันครับผม พุ้นนะ นี่ครับ วัตถุดิบผมมื้อนี้ครับผม เป็นหอยเชอรี่ครับผม ที่ผมเก็บมาจากบ่อตกปลาครับ สดๆ เลย เดี๋ยวมาเบิ่งเมนูกันครับผม เดี๋ยวมาเฮ็ดหยัง สดๆ เลยครับ นี่ผมมาแช่น้ำไว้ เราก็ต้องเอาหอยมาต้มครับผม หอยมาต้มให้มันสุก แล้วเราก็แกะเอาแต่หัว ล้างทำความสะอาดครับผม ขั้นตอนต่อไป ผมสิต้มเฉพาะฝาเขาหลุดนะครับ บ่ต้องสุกมากครับผมนี่ พอแกะออกได้ครับ เพราะว่าเราต้องไปลวกอีกเทื่อนึง ล้างทำความสะอาดอีกเทื่อนึงอยู่แล้วครับผม ขั้นตอนนี้สำคัญครับผม นี่เราต้องล้างให้สะอาดเลยครับ ผมสิใช้วิธีการคั้นด้วยตะไคร้กับเกลือครับผม แล้วก็ล้างน้ำจนน้ำใสพุ้นละครับ เราจั่งเอาไปลวกอีกเทื่อนึง เพื่อไปเฮ็ดเมนูเฮาครับ เพราะหอยเชอรี่เขาค่อนข้างสิไอ้นั่นเนี่ยจักหน่อย เราต้องล้างดีๆ ครับผม แล้วก็เอาตาออกให้เรียบร้อยครับพี่น้อง นี่ผมนี่คั้นตะไคร้กับเกลือให้สะอาดเลยครับ ล้างจนน้ำใสเลย นี่ครับผม หลังจากที่ผมล้างทำความสะอาดเรียบร้อยครับผมนี่ แล้วผมสิลวกอีกทีหนึ่งครับผม บางคนบ่ลวกก็เอาไปกินได้เลยครับ ปรุงเครื่องไปลาบไปก้อยก็ว่าไป เพราะว่ามันก็สุกไประดับหนึ่ง แล้วก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยเบิ่งครับ หัวอ้วนกรุบๆ แน่นอนครับผม เดี๋ยวผมรอน้ำเดือดแป๊บนึงนะ ผมสิลวก เรียบร้อยครับผม ส้มตำหัวหอยครับ พร้อมเสิร์ฟ จะมีส้มหมูปิ้งสองอัน แล้วก็ผักนิดหน่อยครับผม โรยด้วยเม็ดกระถิน มาแซบๆ นำกันครับผม พุ้นนะ ตาแซบขนาดเลย
สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของนักตกปลาพาแซบครับผม วันนี้มีส้มตำหัวหอยเชอรี่ที่เก็บมาใหม่ๆ ครับผม กับบรรยากาศร้อนอบอ้าวครับพี่น้อง นี่ครับ หัวหอยสดๆ ผมเพิ่งไปเก็บมาจากบ่อปลา ว่ามื้อนี้ฮ้อนอ้าวแฮงพี่น้อง แล้วก็มีส้มหมูปิ้งสองก้อน มีมะเขือ ยอดกระถินอ่อนๆ ครับผม มะระหนึ่งหน่วย เอามาครับ กินนำกันกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ นึ่งเองครับนี่ฮ้อนๆ อีหลีมื้อนี้ มาเด้อครับ มากินข้าวนำกัน ข้าวเหนียวฮ้อนๆ กับอากาศฮ้อน โรยด้วยเม็ดกระถินพร้อมครับ หนึ่งครับ หัวบักใหญ่ สดๆ นี่แซ่บครับ บ่เหนียว เดี๋ยวผมเป็นฮ้อนเอาก่อน ข้าวเหนียวติดมือ ทั้งเผ็ดทั้งฮ้อนเข้ากัน ส้มหมูครับ เขาคือเละจังซี่วะ ข้าวเหนียวติดมือแฮง ครับ ยอดกฐิน เก็บมาจากบ่อปลา อ่อนๆ ของสดๆ ทั้งนั้นครับ เล็บนักตกปลาดำๆ หัวอ้วน มันแซ่บหม่องวัตถุดิบมันสดแหละครับ เสียงรถ กินหอยเชอรี่ต้องล้างให้สะอาดครับผม เอาตาออกให้เรียบร้อย โอ้ เสียงหยังเนาะมัน สุดยอดเท่านั้นครับผม หัวหอยบักใหญ่ หวานครับ ส้มหมูปิ้ง ว้าว ว้าว คลิปนี้นักตกปลาอยู่ขอตัวลาไปก่อนครับผม ขอบคุณเพื่อนๆ ที่เข้ามาให้กำลังใจมารับชมนะครับผม ขอบคุณครับ ฮ้อนๆ พี่น้องเอ้ย